สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักของคนโสด ชาวธาตุไฟ ในช่วงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 นะ ชาวธาตุไฟก็ได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์ธนู วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวธาตุไฟนะคะ ก็สามารถเข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานบวกของคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ คุณมีพลังงานบวกที่จะดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตนะ ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ว้าว สัญญาณเนื้อคู่ขึ้นมาเลยนะคะ The Lover ขึ้นเกรดยาวๆนะคะ คนคนนี้มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยนะ มีฐานะการงานมั่นคงมากๆเลยนะคะ แล้วเขามีสัญญาณเนื้อคู่นะคะ เป็นคู่รักกับคุณด้วยนะ คนคนนี้เมื่อคุณเจอกับเขา เขาจะคิดทบทวนอย่างดีนะคะ เพื่อที่จะมีคุณในชีวิตนะ มีสัญญาณของพลังงานบุญเกิดขึ้นในฝั่งของเขาด้วยนะ เขาจะคิดถึงพิธีมงคลหรือว่าอะไรต่างๆ ระหว่างคุณสองคนที่จะมีการลงหลักปักฐานในอนาคตนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าเขากำลังรอคอยจังหวะเวลาที่จะเจอกันกับคุณอยู่นะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะมีเหมือนแผนการในอนาคตนะ คุณอาจจะมีการวางแผนเรื่องของการลงทุน การลงหลักปักฐานนะคะ จะย้ายถิ่นฐานหรือว่าจะไปลงหลักปักฐานที่ไหนทำอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นจะมีสัญญาณของคู่ที่มีความมั่นคงมากๆในอนาคตนะ คือจะมีสัญญาณว่าพลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่เนี่ย มีความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ว้าว ผู้อ่านขอดูเสน่ห์ของคนคนนี้นะคะ ที่สามารถมัดใจนะ คนโสดชาวธาตุไฟได้นะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณประทับใจในตัวเขานะคะ ก็คือความสุขความสบายใจนะ เมื่อคุณอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกถึงความสงบความอิ่มใจนะคะ ความไว้ใจ แล้วก็มีสัญญาณออกมาบอกว่าคุณกับเขาเจอกันโดยการที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ เหมือนจะต้องมีอะไรเข้ามา activate คือเข้ามาปลุกให้คุณทั้งคู่ได้รู้จักกันนะ อาจจะเป็นช่องทางของการสื่อสารก็ได้นะคะ ที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รู้จักกัน หรือว่า สัญญาณนี้อาจจะหมายถึงการที่มีคนแนะนำให้รู้จักก็ได้นะ สัญญาณอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะมีมุมมองอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเปิดโลกใหม่สำหรับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเป็นทิศทางของความรักที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะ แล้วพอคุณพบกับคนคนนี้คุณจะรู้สึกได้ถึงเส้นทางนั้น แล้วก็มันมีความสวยงามมากๆนะคะ ในอนาคตนั่นเองนะ อีกสัญญาณหนึ่งสวยมากๆ เป็นสัญญาณของคู่นะคะ เป็นสัญญาณเนื้อคู่นั่นเองนะคะ เนื้อคู่นี้จะเป็นเนื้อคู่ที่อาจจะเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาติเหมือนเป็นคู่บุพเพสันนิวาสก็ได้นะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในชาติภพนี้นะ นี่คือสัญญาณแรกนะคะ สัญญาณที่2เป็นสัญญาณว่า ถ้าเกิดคนคนนี้เคยเป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะ เหมือนคนคนนี้ก็จะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งนะ นี่คือสัญญาณที่2นะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนโสดชาวธาตุไฟนะว่าพลังงานบวกของคุณจะดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่ามีอะไรที่ยังปิดกั้นปิดบล็อกคนโสดชาวธาตุไฟอยู่ไหมนะคะ ที่ยังไม่เจอคนคนนี้หรือว่า เรื่องราวระหว่างคุณสองคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ก็คุยกันอยู่นะ ยังไม่ราบรื่นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันนะ สัญญาณของจักระออกมาบอกว่าสิ่งที่อาจจะปิดบล็อกคุณอยู่นะคะ ก็คือความรู้สึกของชาวธาตุไฟเองนะคะ คนโสด นั่นหมายถึงว่าเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะใช้เวลาในการทำอย่างอื่นนะคะ เหมือนไปทำงานหรือไป ดูแล take care อะไรอื่นๆในชีวิตคุณนะคะ คุณไปทำหลายๆสิ่งหลายอย่าง แต่คุณอาจจะยังไม่ให้เวลากับความรักเต็มที่นะ แล้วก็สัญญาณนี้ก็คือว่าถ้าคบอยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะยังไม่ได้ให้ใจเต็มที่เต็มร้อยอะไรอย่างนี้นะ สัญญาณนี้ก็เลยอาจจะยังกักๆอยู่ จักระออกมาบอกว่าในเร็วนี้มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ อยากให้คุณ เปิดใจนะคะ แล้วที่สำคัญคือรับฟังคนคนนั้น รับฟังคนที่เข้ามาในชีวิตคุณด้วย เหมือนกับว่าให้คุณเปิดรับความรัก แล้วก็ให้คุณแสดงออกความรักให้เต็มที่ตามความปรารถนาของหัวใจคุณอะไรประมาณนี้เลยนะ คือเหมือนแสดงออกความรักให้เต็มที่ให้คนคนนั้นเขารับรู้ว่าคุณก็แคร์เขารักเขานะคะ สิ่งนี้จะเป็นพลังงานบวกสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้เขาก็มั่นใจนะ แล้วเขาก็จะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มีสัญญาณว่าคุณทั้งคู่ต้องร่วมมือกัน แล้วจะไปสู่เส้นทางของความรักที่สมหวังและสำเร็จนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าถ้าคุณมีการแบบเปิดใจแสดงออกถึงความรักจากหัวใจคุณอย่างแท้จริงนะคะ คุณจะ discovery คือคุณจะค้นพบความรักในหัวใจของตัวคุณเองนะ คุณจะเริ่มค้นพบความรักในตัวคุณเอง แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อความรักนี้ให้กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะ เป็นพลังที่เชื่อมโยงกับพลังงานบนนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าความรู้สึกพลังงานบวกของคุณสำคัญมากๆเลยนะ ดึง inner ของเราขึ้นมานะคะ ว้าว ผู้อ่านถาม Fairy Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟหรือเปล่านะคะ ช่วงธันวานะ สัญญาณออกมาบอกว่าตัวคุณเองอาจจะอยากใช้เวลาส่วนตัวอยู่นะคะ คือรักความเป็นโสดหรืออะไรอย่างนี้นะ <laughs> คุณอาจจะยังรักความเป็นโสดนะคะ ยังหวงอยู่นะ แล้วก็เหมือนอยากใช้เวลากับตัวเองทำอะไรบางอย่างนะคะการที่คุณได้ใช้เวลากับตัวเองข้อดีอย่างหนึ่งคือคุณจะค้นพบสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าถ้าคุณมีการปรับสมดุลในเรื่องของ inner ของเรานะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ หน้าที่การงานการเงินสุขภาพอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อคุณมีการปรับสมดุลแล้วเนี่ยตัวคุณจะมีออร่าสดใสมากๆเลยนะ สิ่งนี้จะดึงดูดความรักเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อะไรที่เป็น inner ของเราแล้วเราค้นพบคำตอบของหัวใจหรือว่าเปิดโอกาสให้ความรักเข้ามาในชีวิตเรานะ เหมือนกับว่าจะเป็นสัญญาณของการเปิดพลังของเสน่ห์แห่งความรักนั่นเองนะ ผู้อ่านถาม Oracle นะคะ เป้าหมายแห่งชีวิตว่าอยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุไฟหรือเปล่านะคะ ขอ3ใบนะ สัญญาณ Oracle เกิดขึ้นแสดงว่าวันนี้นะคะ ชาวธาตุไฟที่เข้ามาชมคลิปนี้จะไม่ได้บังเอิญเลยนะ เหมือนจะมีพลังสื่อสารอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกคุณในคลิปนี้เลยนะสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ เหมือนมันจะเปิดอะไรบางอย่าง หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คลิกในหัวใจคุณนะ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยเปิดรับความรักเข้ามาในชีวิตนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือการอ่านสำคัญมากๆเลยนะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าถ้าคุณได้อ่านหนังสือ คุณได้อ่านบทความอะไรดีๆ หรือสิ่งดีๆเนี่ย ก็จะมีคำตอบอะไรปรากฏขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งของการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งก็ได้นะคะ เหมือนการอ่านอะไรต่างๆทำให้คุณเรียนรู้หรือได้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นสัญญาณของ music นะคะคือความรื่นรมนะคะสุนทรียะทั้งหลายนะ พลังงาน Oracle ออกมาบอกว่าอยากให้คุณเพิ่มความรื่นรมในหัวใจนะคะความหลั่นล้าสดใสแล้วก็ความสบายใจจากเสียงดนตรีนะอาจจะเป็นอันหนึ่งที่จะทำให้พลังงานบวกของคุณเพิ่มขึ้นแล้วก็สวยงามมากๆนะคะเป็นเส้นทางของการ healing ด้วยนะเยียวยาหัวใจดึงพลังงานบวกขึ้นมานะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะสัญญาณนี้ออกมาอาจจะสื่อถึงว่า ระหว่างคุณกับคนคนนั้นที่มีสัญญาณเนื้อคู่ของคุณอาจจะเชื่อมโยงกันด้วยเสียงดนตรีมิวสิกอะไรบางอย่างก็ได้นะความโรแมนติกนะคะ <laughs> สัญญาณจะออกมาน่ารักมากๆเลยนะผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะปลอดภัยและปลอดโรคนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ